จากประเด็นนะคะในเรื่องทางคดีค่ะยังเชื่อว่านะคะหลายคนก็คงจะติดตามเนาะเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องต่างๆเนาะตอนเนี้ยนะดิฉันจับคู่ให้มีประมาณสัก 3-4 คู่ด้วยกันค่ะเอาคู่แรกก่อนเลยค่ะคู่นี้ค่ะนะคะก็เรียกว่าชกกัน เต็มๆ <laughs> ในส่วนของทนายเดชานะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ท่านววชิระเมธีก็ไม่ได้ชกด้วยนะเพราะว่าใช้ความเงียบนะสยบความเคลื่อนไหวอยู่นะคะแต่ว่าต่อกรณีของทนายเดชาก็มีการแจ้งความนะคะท่านววชิระเมธีระบุว่าคลิปต่างๆเนี่ยชัดเจนว่าหลอกลงทุนและก็แนะให้สึกจากการเป็นพระรวมทั้งนะคะขอให้มีการสอบเส้นทางการเงินด้วยค่ะส่วนท่านวก็เงียบค่ะยังไม่ได้ตอบโต้ในประเด็นนี้นะแต่นะคะก็เรียกว่าถูกตรวจสอบในหลายกรณีเลยค่ะทั้งจดหมายพาดพิงไปถึงหนุ่มกรรชัยเนาะรวมถึงการตรวจสอบพื้นที่ไร่เชิญตะวันว่ารุกป่าดอยตุงหรือไม่ด้วยซึ่งเมื่อวานเนี้ยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้าไปรังวัดแล้วค่ะแต่ปรากฏว่าเหมือนมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันสุดท้ายก็ยังไม่ได้ข้อสรุปจึงต้องรอดูต่อเนาะว่าเขาจะไปต่อแบบไหนอย่างไรและข้อสรุปเนี่ยออกมา เมื่อไหร่เนาะไปอีกคู่หนึ่งค่ะ คู่นี้เรียกว่าก็เดือดเหมือนกันค่ะก็คือทนายบอสนะคะคุณวิทูลเก่งงานเนาะก็ออกมาเปิดเผยว่ามีนักร้องหญิงคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่เข้าไปแล้วก็เหมือนกับเรียกเงินบอสพอนะคะโอนไปให้ถึง 10,400,000 บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นช่วงประมาณสักเดือนกุมภาถึงพฤษภาคมปีนี้นะคะมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยและรวมถึงมีพยานด้วยนี่อันนี้ทนายบอสพอบอกค่ะและคนที่บอกว่าเป็นนักร้องเรียนหญิงนะคะอักษรย่อกอไก่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาในทันใดค่ะคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอไม่เคยเรียกรับเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่มีผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย89 คนมาหาเธอรวมมูลค่าความเสียหาย 15 ล้านบาทนะคะก็เลยมีการเจรจากับทางบอสพอเพราะเธอบอกว่าก็รู้จักกับบอสพอเนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้วล่ะนะคะแต่ว่าบอกว่าไม่ได้สนิทสนมนะแต่ว่าอ่ะก็ไปคุยเจรจาเหมือนเป็นคนกลางให้ สุดท้ายก็มีการไกล่เกลี่ยแล้วก็เหมือนกับจ่ายเงินครึ่งหนึ่งเนาะก็ประมาณสัก8 ล้านบาทให้กับผู้เสียหายแล้วก็บอกว่าจ่ายตรงไปนะไม่ได้ผ่านเธอส่วนที่มีข้อครหาเกี่ยวกับเรื่อง 20% เรียกจริงหรือเปล่านะกับผู้ที่เสียหายเขาบอกว่าไม่จริงไม่จริงนะไม่เคยเรียกแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเหมือนแสดงเจตจำนงว่าอ้าวคุณช่วยฉันฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรนะคะก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็โอนมาที่กองทุนเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ได้มีการบอกตัวเลขว่าจะต้องโอนมาที่เท่าไหร่อันนี้ก็คู่หนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนของคุณกิตอนงเองเนี่ยเขาก็จะมีการนะคะเปิดเผยข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปเนาะอีกคู่หนึ่งค่ะอันนี้ก็เรียกว่าชกกันมันหยดเลยเมื่อวานนี้นะคะก็คือทนายตั้ม กับคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะคะ เมื่อวานเนี่ยทนายตั้มก็ปล่อยคลิปเสียงมาเรียกว่าเป็นคลิปเสียงล่อแล้วนะ เพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นนกต่อชัดๆเลยนะดิฉันก็งงว่าปลายสายอย่างคุณสามารถเนาะก็แบบว่าอยู่ในวงการลักษณะแบบเนี้ยแบบดูไม่ออกเลยเพราะเราฟังครั้งแรกเรายังรู้สึกได้เลยว่าโอ้อันนี้นกต่อชัดๆเลย แล้วก็เดาต่อไปเลยว่าข้างๆน่าจะมีใครอยู่ด้วยนะคะเพื่อที่จะบอกว่าให้ถามย้ำในประเด็นไหนเพื่อจะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการนะคำถามที่เขาย้ำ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 ถามเลยเนี่ยก็คือเรื่องการไปพบกันนะคะกับ บอสปีเตอร์ที่ ร้านหนึ่งแล้วกันนะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อร้านเขาค่ะแล้วก็บอกว่าไปพบกันเนี่ย ก่อนที่ฝีของ ดิไอคอน เนี่ยจะแตกก็คือประมาณสักวันที่8ตุลาคมซึ่ง อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ หลักฐานชิ้นหนึ่งที่บอกได้ว่าคุณสามารถเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวพันกับ ดิไอคอน กรุ๊ป ในลักษณะที่ปรึกษาหรือช่วยในเรื่องใดๆกับทาง ดิไอคอน กรุ๊ป หรือเปล่านะคะซึ่งหลังจากมีการเปิดคลิปนี้ไปใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าคู่สนทนาเนาะของคุณสามารถเนี่ยก็คือคนติดตามคุณสามารถนั่นแหละคุณสามารถก็ออกมาโพสต์ข้อความเป็นครั้งแรกเท่ากับเสมือนยอมรับไปเลยค่ะว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของตัวเองเนื่องจากบอกว่า ใครที่เผยแพร่เสียงนี้นะจะต้องมีการดำเนินคดีนะคะตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะซึ่งก็เป็นสมัยของบิ๊กบังนั่นแหละค่ะทีนี้พอออกมาแบบนี้ใช่ไหมก็บอกด้วยค่ะว่าวันพฤหัสเนี่ยแหละจะไปแจ้งความนะคะเพื่อดำเนินคดีซึ่งเขาเรียกนะคะคู่สนทนาของตัวเองว่าเป็นเด็กซื้อน้ำในข้อหาลักลอบดักฟังใช้ประโยชน์ค่ะแต่ทนายตั้มก็สวนทันควันเข้าไปเม้นนะคะในข้อความนะคะที่คุณสามารถโพสต์ด้วยโดยบอกว่าจำเสียงตัวเองได้แล้วเหรอสามารถอย่างนี้นะคะแล้วก็บอกว่าอุ้ยขู่ใครไม่ขู่มาขู่ทนายความไม่กลัวหรอกและก็บอกว่าสื่อต่างๆเนี่ย ไปเผยแพร่ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีเพราะว่ากฎหมายตัวประกาศตัวเนี้ยออกมาเพื่อที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องการดักฟังมันไม่เกี่ยวกับกรณีที่คู่สนทนาเขาบันทึกเสียงด้วยตัวเองอันนี้ก็เป็นมุมกฎหมายนะคะของทางทนายตั้มค่ะขณะเดียวกันนะคะเรื่องของเสียงคลิปเสียงต่างๆเหล่านี้ทางผบ.ตร.เองก็บอกว่าตอนนี้มีคำยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้วนะเสียงจริงไหมไม่จริงอะไรอย่างไรเดี๋ยวรอดูค่ะว่าผลการสอบสวนของทางตำรวจเนี่ยจะไปถึงไหนอย่างไรและจะมีตัวละครเพิ่มเติมมาอีกหรือไม่นะคะ